วันหนึ่งพวกญาติโยมชาวบ้านเขาจะพากันไปทำบาป คือไปทอดแหหาปลามาฆ่ากินกัน หลวงปู่บุญทันท่านรู้ว่าชาวบ้านจะไปทอดแหกัน ซ้ำร้ายชาวบ้านญาติโยมทั้งหลายได้มานิมนต์หลวงปู่ให้ไปฉันข้าวป่า ซึ่งเป็นประเพณีในท้องถิ่นนั้นอีก หลวงปู่รู้ว่าพวกญาติโยมจะไปจับปลามาปรุงเป็นอาหารเพื่อถวายพระในวันนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควร แม้นว่าพระองค์ใดรู้การกระทำบาปโดยการใดก็ตาม แล้วขึ้นรับฉันก็ถือว่าอาบัติแก่พระองค์นั้นนั้น หลวงปู่ท่านได้ออกปากชวนตาปะขาวนินไปสู่หนองน้ำก่อนล่วงหน้า แล้วท่านสั่งให้ตาปะขาวนินไปตัดกระบอกไม้ไผ่ 3-5 กระบอกมาวางไว้ตรงหน้า จากนั้นท่านได้ลงมือเขียนอักขระเป็นคาถา หัวใจปลาช่อนใส่ลงไปบนกระบอกไม้ไผ่ ร่ายมนต์ทำจิตสงบอธิษฐานใจจากฤทธิ์อภิญญา กลายเป็นปลามหัศจรรย์ โดยการโยนกระบอกไม้ไผ่ลงน้ำทันที ปลาเที่ยวแหวกว่ายไปมาอย่างสนุกสนานทันทีที่ลงถึงน้ำ เที่ยวดำผุดดำว่ายดังกับว่ามีปลาช่อนเป็นร้อยเป็นพัน หลวงปู่อธิษฐานฤทธิ์กระบอกไม้ไผ่เป็นปลาช่อนแล้ว ท่านก็ชวนตาปะขาวนินไปยังแถบหนึ่งของหนองน้ำนั้น เพื่อรอดูญาติโยมจะมาจับปลากัน หลวงปู่ได้เล่าให้ตาปะขาวนินว่า พวกญาติโยมจะไม่ได้ปลาสักตัวเดียว เพราะปลาวิเศษเหล่านี้มันจะมีกำลังมาก วิ่งชนแหที่ดักปลาขาดหมด หลวงปู่รอเวลาเฝ้าดูญาติโยมพักหนึ่ง ก็เห็นกลุ่มชาวบ้าน พร้อมกับอุปกรณ์จับปลามายืนดูความอัศจรรย์ในหนองน้ำ ปลาจำนวนมากเที่ยวดำผุดดำว่ายไปมาจนน้ำขุ่นไปเลยทีเดียว พวกชาวบ้านมองเห็นเช่นนั้น ก็คิดว่าปลาต้องมีมากมายแน่ๆ แล้วก็กลูกันลงไปในหนองน้ำ บ้างก็เหวี่ยงแห แล้วกระโดดตามลงไปอย่างลิงโลด ความจริงไม้ไผ่นั้น ถ้าไม่ถูกคนรบกวน มันก็เป็นไม้ไผ่อยู่เช่นเดิม ครั้นทอดแหลงไปเมื่อไร กระบอกไม้ไผ่ก็จะแสดงฤทธิ์ ด้วยอำนาจอภิญญาของหลวงปู่ มันกลายเป็นปลาวิ่งชนแหที่เหวี่ยงครอบมันไว้ขาดเป็นช่อง แล้วก็พุ่งเข้าชนผู้คน ญาติโยมถึงกับสะดุ้งตกใจไปตามๆกันเลยทีเดียว จำนวนปลาก็ดูเหมือนจะเพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆ พวกญาติโยมพยายามอย่างเต็มที่สุดฝีมือเพื่อจะจับปลาให้จงได้ ปลาช่อนในหนองน้ำนั้นก็ชนแหจนขาดสะบั้นไปมา ไม่มีใครได้ปลาเลยสักตัวเดียว จนเป็นที่อ่อนอกอ่อนใจ ในที่สุดก็เลิกรากันไปกลับบ้าน หลวงปู่บุญทัน ทิตปัญโย ท่านเป็นชาวศรีสะเกษ ก่อนฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านเล่าเรียนวิชาอาคม คุณไสยต่างๆจากแดนเขมร เช่น วิชาบิดไส้ บังฟัน เสน่ยาแฝด เสกหนังเข้าท้อง ผีพราย เสือสมิง ฝังรูปฝังรอย ยาสั่ง และสิ่งอาถรรพ์ต่างๆ และศึกษาวิชาอาคมต่างๆจากฝั่งลาว โดยเรียนจากอาจารย์เตี้ย ซึ่งเป็นศิษย์ของสำเร็จลุน และหลวงปู่ก็มาฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่บุญทันท่านเล่าว่า ในระหว่างที่ท่านเร่งความเพียรอย่างหนักนั้น ทำให้ท่านหลงสำคัญตนว่าท่านสำเร็จหมดจากกิเลสแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วท่านเข้าใจผิด เนื่องมาจากอาการวิปลาสจากการภาวนาหรือวิปลาสเนื่องมาจากวิปัสสนูปกิเลส จึงได้ออกติดตามหาหลวงปู่มั่น เพื่อจะแจ้งความในใจให้พระอาจารย์ได้รับรู้ หลวงปู่บุญทันท่านเหาะไปในระดับยอดไม้ หลวงปู่ตื้อไปยืนแหงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำท่ารอดูหลวงปู่บุญทัน แล้วพูดเตือนท่านด้วยเสียงอันดังว่า โน่น พระอรหันต์ผีป่า พระอรหันต์โลกี พระอรหันต์เวียนตายเวียนเกิดมาแล้ว โน่นเหาะมาแล้ว ก่อนที่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรจะมรณภาพในปีพ.ศ. 2520 นั้น หลวงปู่บุญทันได้บอกกับพระลูกศิษย์ของท่านที่วัดป่าประดู่ในตอนเช้าของวันที่ 29 ธันวาคม 2519 ว่า เมื่อคืนนี้อาจารย์ครูฟั่นท่านได้มาลาจะมรณภาพ การที่หลวงปู่บุญทันท่านเรียกพระอาจารย์ฟั่นว่าจารย์ครู ก็หมายถึงว่าท่านเคารพนับถือเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ที่สอนชี้แนะในทางปฏิบัติให้แก่ท่านนั่นเอง และการมาบอกลานี้ก็มาในลักษณะที่ท่านส่งกระแสจิตมาบอก ในตอนที่หลวงปู่บุญทันท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ หลวงปู่บอกว่าเป็นธรรมเนียมของพระในสายของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่จะต้องมาบอกลากัน และแล้วพอในวันที่ 4 มกราคม 2520 ข่าวหลวงปู่ฝั้นมรณภาพก็แพร่กระจายออกไปทั่วประเทศ พระคาถาขุนแผนขอบารมีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ชัยนาท ตั้งจิตภาวนากำหนดให้บารมีท่านมาอยู่บนตัวเรา เพื่อเปิดโชคลาภทางด้านทรัพย์สินและเสน่ห์เมตตามหานิยม ตั้งนะโมสามจบ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโก โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติพิโส ภควา นะลีติ อิติมานิยม เป็นเสน่ห์เมตตาอย่างแรง ไม่ว่าจะเสกแป้งน้ำหอม หรือว่าเวลาแต่งตัว เวลาจีบสาวๆ หรือสาวๆจะจีบหนุ่ม ว่าคาถานี้เวลาเกี้ยวกัน หรือจะเสกของกินของฝาก ให้รักให้หลงเราก็ได้ แม้แต่คนโกรธเห็นหน้ายังหาย ต้องการติดต่อเจรจา ค้าขาย ขอความช่วยเหลือ ว่าก่อนออกจากเรือน หรือว่าคาถานี้พ่นบุหรี่ใส่คนรัก หรือเป่าใส่คนรักเวลานอน จะรักเราจนวันตาย